อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชา ไวยากรณ์อาหรับนะฮูนั่นเองค่ะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะคะเราก็จะต่อจากคลิปที่แล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาลงประเด็นในเรื่องของอัลฟาอิลูนะคะ ก็คือฟาแอลแปลว่าประธาน อย่างที่เราบอกไปนะคะ เงื่อนไขของการเป็นฟาแอลเนี่ย อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือฟาแอลเนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพรอฟ ฟาแอล ต้องอยู่ใน สภาพรอฟ จะรอฟด้วยกับอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่างเช่น รอฟรอฟนะคะ อาจจะด้วยกับ ดอมมะ อาลิฟ หรือว่าวะ ค่ะ อะไรก็แล้วแต่ นะคะ ในสามตัวนี้ นะคะ ต่อมานะคะก็คือ สองเงื่อนไขที่สองเนี่ย ฟาแอนนะคะ จะต้อง มีเฟียนำหน้า นะคะ จะต้องเป็นคำที่มีเฟียนำหน้า ไม่ว่าจะเป็นเฟียอาเพศชายหรือเพศหญิงอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือฟาแอนเนี่ยจะต้องมีเฟียนำหน้านะคะ ก็คืออันนี้ในกรณีที่เป็นใน ภาษาอาหรับ ต่อมานะคะ อย่างที่สาม ฟาแอนเนี่ย จะต้อง บ่งบอก ถึงผู้กระทำ อันนี้ในกรณีที่เรารู้คำแปลนะคะ ถ้าเราแปลได้เนี่ยก็จะรู้เลยว่า เอ้ย ไอเนี้ยเป็นผู้กระทำ บ่งบอกถึงผู้กระทำว่า เอ้ย ใครเป็นคนกระทำ อย่างเช่น ฉันเป็นคนกระทำ พ่อเป็นคนกระทำ คอลิดเป็นคนกระทำ คอดีจ๊ะเป็นคนกระทำ นะคะ อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมายกประโยคนะคะ เป็นตัวอย่างของฟาแอลกัน อันนี้นะคะ เราจะยกในตัวอย่างของฟาแอลนะคะ ที่รอฟด้วยกับสระดอมมะก่อนนะคะ จะยกในกรณีที่เป็นสระดอมมะก่อนนะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเฟียเนี่ยจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็แล้วแต่ มาดูประโยคกัน อย่างเช่นประโยคนะคะก็คือ เหมือนคลิปที่แล้วเลย นาซอรอ มุฮัมมัดุล อันนี้เป็นฟะกีรอ นาซอรอ มุฮัมมัดุลฟะกีรอ นะคะ แปลว่า มุฮัมมัดเนี่ย เอ่อ มุฮัมมัด ได้ ช่วย เหลือแมว อ่า คำนี้เลยนะคะ นาซอรอ มุฮัมมัดุลฟากีรอ มุฮัมมัดเนี่ยได้ช่วยเหลือแมว อ่า ต่อมาเนี่ยในกรณีที่ว่าเป็นเพศหญิง ในเฟียนะคะ ในกรณีที่เป็นเพศหญิงเนี่ย เฟียจะต้องมีตา ตะนิสนะคะ เป็นตาที่บ่งชี้ถึงเพศหญิง อ่า เราเขียนตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นกรณีที่เป็นมุซักกัร แต่ในกรณีที่เป็นมุอันนัส เป็นเพศหญิง ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น นาซอรอต อ่า นาซอรอต ต้องจะต้องมีตาตัวนี้นะคะ จะต้องมีตาตัวนี้นะคะ เป็นตาที่บ่งบอกถึงเพศหญิง เปลี่ยนเป็นสีแดงดีกว่า เป็นตาตัวนี้นะคะ เป็นตาที่บ่งบอกถึงเพศหญิง นะคะ เป็นตาสุกูล อึ๊บ นั่นเอง แล้วก็นาซอรอต ผู้หญิงก็อย่างเช่น ฟาติมะห์นะคะ ฟาติมะห์ นาซอรอต ฟาติมะตุล ฟากีรอ ฟากี เขียนยากนิดนึงนะคะ อึ๊บ ฟากีรอ ตัวนี้นะคะ แปลว่า ฟาติมะห์เนี่ย ได้ช่วยเหลือ คนยากจน ตรงนี้มาอัฟด้วยนะคะ <laughs> เอ่อ แมวมันชินกับประโยคนะคะ มาอัฟด้วย มาอัฟด้วย ตัวนี้เนี่ยแปลว่าคนยากจน เอฟ นะคะ ก็คือ ในประโยคของอันข้างบนนะคะ นาซอรอ มุฮัมมัดุลฟากีรอ มุฮัมมัดเนี่ยได้ช่วยเหลือคนยากจนที่เป็นมุซักกัร ถ้าเป็นมุอันนัสนะคะ จะต้องมีตามตะนิส ตาอุตตะนิส บ่งบอกถึง เพศหญิงนะคะ เป็นตาที่บ่งบอกถึงเพศหญิง ฟาติมาตุลฟากีรอ ฟาติมานางเนี่ยได้ช่วยเหลือคนยากจน อ่ะมาดูกันนะคะว่ามันเป็นฟาแอนยังไง อย่างแรกเลยนะคะ คำว่านาซอรอ นาซอรอนะคะ เป็นเฟีย เห็นไหมคะว่าฟาแอนเนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพรอฟนะคะ อ่ะ เอา เอากรณีก่อน ฟาแอนต้องมีเฟียอยู่นำหน้า ก็คือนาซอรอนะคะ เป็นเฟีย เขาเนี่ย มานำหน้าฟาแอน นาซอรอเนี่ยมานำหน้านะคะ อยู่มา อ่า นำหน้าฟาแอน นะคะ มุฮัมมัดเนี่ยจึงเป็นฟาแอนต่อมาฟาแอนเนี่ยจะต้องมีเฟียนะคะนำหน้า อ่าฟาแอนนะคะจะต้องมีเฟียนำหน้า ก็คือนาซอรอฟาแอนจะต้องอยู่ในสภาพรอฟด้วยกับอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าในนี้เนี่ยเราจะยกตัวอย่างที่เป็นดอมมะก่อน ก็คือเห็นไหมคะมุฮัมมัดมุฮัมมัดเนี่ยก็คือมีดอมมะ แล้วก็ฟาแอนต้องบ่งบอกถึงผู้กระทำก็คือมุฮัมมัดเนี่ยเป็นผู้กระทำเพราะว่ามุฮัมมัดเนี่ยได้ช่วยเหลือคนยากจน นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ของการเป็นฟาแอนเนี่ย นะคะก็คือในประโยคนี้นะคะฟาแอนเนี่ยก็คือเป็นอิสมุนนะคะแต่จะมีอีกฟาแอนที่เป็น ดอมีเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยพูดถึงในฟาแอนที่เป็นอิสมุนก่อน นี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นคำนี้นะคะมุฮัมมัดเนี่ยจึงเป็นฟาแอน มุฮัมมัดเนี่ยจึงเป็นฟาแอนแล้วก็นาซอรอเนี่ยเป็นเฟีย ต่อมานะคะประโยคที่สองเป็นประโยคที่เป็นมุอันนัสเพศหญิงนาซอรัตฟาติมาตุลฟากีรอฟาติมาเนี่ยได้ช่วยเหลือคนที่ยากจนนะคะก็คือนาซอรอเนี่ยเป็นเฟียเห็นไหมคะว่าฟาติมาที่เป็นฟาแอนเนี่ยมีนาซอรอที่เป็นเฟียมานำหน้า ฟาติมาเนี่ยก็คือรอฟด้วยกับสระดอมมะ นะคะแล้วก็ฟาติมาเนี่ยเป็นผู้ที่ช่วยเหลือคนยากจนฟาติมาเนี่ยเป็นผู้ที่กระทำ ฟาติมานะคะเป็นฟาแอนนาซอรอตเป็นเฟีย นั่นเอง นะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยไปทบทวนกันมาด้วยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์